อีสานเอ้ย ชัยภูมิเอ้ย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักประชาธิปไตยทุกท่านมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาที่นี่ในวันนี้ขอบคุณการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากทุกท่านขอบคุณผ้าขาวม้าทุกผืนขอบคุณพวงมาลัยทุกพวงขอบคุณรอยยิ้มทุกรอยยิ้มขอบคุณการตบไม้ตบมือกำลังใจจากทุกท่านมากเลยครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ทนมาพอหรือยัง เขาบอกจะอยู่ต่อ เขาบอกจะอยู่ต่อเขาจะทำต่อ ทุกท่านครับวันนี้มาอยู่ที่นี่ขอโอกาสนี้ อธิบายหน่อย ว่าพวกเราอนาคตใหม่เดิม ก้าวไกลปัจจุบัน อยากจะสร้างสังคมแบบไหน เราปรารถนาที่จะสร้างสังคมแบบไหนถ้าเรามีอำนาจ อยากจะผลักดันประเทศไทยไปทางไหน เราอยากจะเล่าให้ท่านฟัง ว่าสังคมที่เราอยากจะสร้าง หน้าตามันเป็นยังไง เราอยากจะสร้างสังคมอย่างไหนให้ท่านและลูกหลานของท่านใช้ชีวิต ขอโอกาสนี้เล่าให้ท่านฟัง ขอโอกาสนี้ พูดถึง อนาคตของประเทศไทย พ่อแม่พี่น้องครับจะพูดถึงอนาคตได้ จะพูดถึงสังคมที่เราปรารถนาได้ ต้องเริ่มจากการเข้าใจปัจจุบัน ขอเล่า วงจรชีวิตของคนอีสานให้ทุกท่านฟังก่อน เดินทางมาหลายจังหวัดครับไปพบปะพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนที่ทุกข์ยากที่ลำบากที่เป็นหนี้เป็นสินมาหลายจังหวัดทั่วประเทศไทย เก็บความเดือดร้อนรับฟังความช้ำอกช้ำใจ รับฟังความน้อยอกน้อยใจในโชคชะตาของทุกท่านเก็บไว้อัดอั้นเต็มไปหมดรับฟังตั้งแต่เหนือจดใต้รับฟังปัญหามาตั้งแต่ตะวันออกถึงตะวันตกวันนี้ขอเล่าให้ฟัง วงจรชีวิตของคนอีสาน พ่อแม่พี่น้องครับเราอยู่อีสานนี่ ตั้งแต่เกิดมาเด็กๆเกิดมาอยู่อีสานนี่มีโอกาสเห็นหน้าพ่อแม่ไหมครับเจอพ่อแม่ไหมไม่เจอพ่อแม่อยู่ไหนนู่นทำงานในเมืองใช่ไหมครับทิ้งให้ลูกหลานอยู่กับตายายอยู่กับปู่กับย่าในอีสานใช่ไหมครับจะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นได้ไหมอย่างนี้ ได้ไหม ไม่ได้ เข้าโรงเรียน อุปกรณ์การสอนการเรียนการสอนก็ไม่ครบครันไม่มีห้องแลบภาษาอังกฤษไม่มีห้องแลบวิทยาศาสตร์ไม่มีอุปกรณ์การกีฬาให้เด็กๆได้เติบโตเท่าทันกับยุคสมัยไม่มีอุปกรณ์การเรียนการสอนที่มีคุณภาพเพียงพอให้เด็กๆมีการเติบโตทั้งอารมณ์ทั้งสมองและทางร่างกายให้เหมาะสมกับวัย อยากจะเข้าโรงเรียนดีๆก็ต้องวิ่งเต้น อยากจะเข้ามหาลัยดีๆต้องเรียนพิเศษ ใช้เงินใช้ทองทั้งนั้นใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ไปเรียนพิเศษนี่ใครมีเงินส่งลูกหลานไปเรียนพิเศษคนรวยหรือคนจน คนจนมีเงินส่งลูกหลานเรียนพิเศษไหม ไม่มีจะเข้ามหาลัยดีๆได้ไหม เข้ามหาลัยไปลูกหลานของคนอีสานลูกหลานใครกู้หนี้ยืมสินมาเรียนบ้างยกมือให้ดูหน่อย มีไหมหนี้กยศมีไหม ลูกหลานของพวกเราเข้ามหาลัยแล้ว ก็ต้องกู้หนี้กยศมาเรียนใช่ไหมครับแมนบอแมน จบออกมา ก็เป็นหนี้แล้วจบออกมาชีวิตไม่ได้เริ่มศูนย์เหมือนกับคนอื่นจบออกมาลูกหลานคนอีสานจบมหาลัยออกมาชีวิตติดลบไปแล้ว200,000 กว่าบาทใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับยังไม่ได้เริ่มชีวิตเลยนะเพิ่งเรียนจบนี่จบมหาลัยมาปุ๊บชีวิตติดลบไปแล้ว200,000ไม่ได้เริ่มศูนย์เนาะไม่ได้เริ่มศูนย์เนาะเริ่มมาที่ติดลบแล้วนะ200,000ใช่ไหมครับ มันจะไปแข่งขันอะไรกับเขา พอถึงวัยทำงานกลับมาบ้านกลับมาชัยภูมิมาดูซิมีงานอะไรทำบ้าง หางานทำได้ไหมครับที่นี่ งานมีอะไร รับจ้างตัดอ้อย ใช่ไหมรับจ้างก่อสร้างใช่ไหม รายวันไม่มีความมั่นคง รับจ้างกันเป็นรายวันใช่ไหมครับ ดิ้นรนกันไปวันๆอาทิตย์หน้ามีงานหรือเปล่าไม่รู้ใช่ไหม ไม่มีความมั่นคงในชีวิต พอมาทำงานรับจ้างงานในจังหวัดก็ไม่มี